สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยว by ไกเล็กนะคะทุกท่านก็ยังอยู่กับเล็กที่เขาเรียกว่า Olympic Park นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของสนามกีฬาแล้วนะคะข้างหน้านี่ก็เป็นสนามกีฬาเอาไว้แข่งมวยปล้ำนะคะคือเป็นมวยประเพณีของเกาหลีนะคะ เนี่ย เวลาเขามีการโฆษณาการท่องเที่ยวหรือว่า Olympic Park นะต้นไม้ต้นนี้จะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เป็นต้นไม้ผู้โดดเดี่ยวเหลือเกินนะคะ อยู่กลางสนามก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ พอมาสักหน่อยนะคะตรงด้านสนามหญ้านะคะตรงนี้เขามีการตัดหญ้าแล้วเขาก็มีกั้นอาณาเขตไม่ให้เข้าอ่ะเนาะ ส่วนด้านข้างที่เห็นนี่นะคะเขาก็ปลูกต้นสน นะเป็นสนสายพันธุ์ที่เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์สวยแล้วก็หอมอายุยืน นะคะแล้วก็เป็นทรงที่สวยด้วยนะคะอยู่ด้านหน้านี่ค่ะ เดิมทีมันจะมีต้นไม้ที่ปลูกไว้เป็นต้นโดดเดี่ยวนะคะตอนนี้ก็ปลูกแซมขึ้นมามี3ต้นแล้วนะคะ ไม่โดดเดี่ยวแล้ว แล้วก็ยังมีการโชว์นะคะของศิลปะ ของโปแลนด์สมัยก่อนที่เป็นกระโจมนะคะดีค่ะ พอเข้ามาด้านในก็จะเห็นสวยด้วยค่ะ เจ้ากระรอกน้อย ไม่กลัวคนเลยเนาะ มาตรงนี้กระรอกเยอะ เพราะว่ามันมีอาหารกินนี่เองนะ ร่มรื่นค่ะ คนเกาหลีก็เข้ามาก็สงสัยมันคืออะไรมันคืออะไรหน้าตาเหมือนเขาบอกหัวกะโหลกเลยแกบอก เข้ามาร่มรื่นมากนะคะ ช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่ามีเสน่ห์อย่างมากสวนนี้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสี สวยค่ะ เที่ยวได้ทั้งวัน นี่ค่ะโอ้โหลมแผ่วๆใบไม้กำลังร่วงสวยมากนะคะ นี่ค่ะโอ้โหสวยจริงๆ คือข้างหน้าสนามกีฬานะคะอยู่ข้างหน้า นี่ค่ะข้างหน้าสนามกีฬานะคะมีหลายตึกด้วย สวยสนามกีฬาแห่งนี้นะคะเล็กมีประวัติศาสตร์ สามารถเล่าได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์กับหลายๆคน ประวัติศาสตร์กับเล็กกับคุณสามีนะคะ นะเป็นประวัติศาสตร์ที่จะไม่ลืมแน่นอนนะคะ เป็นสถานที่เล็กกับคุณสามีจับมือกันเข้าประตูวิวาห์ที่สนามกีฬาแห่งนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ Olympic Park นะคะ ตรงนี้ก็เป็นประตูไม่ใช่เป็นประตูทางเข้าของสนามกีฬานะคะแล้วก็สวยมาก นะ นี่คือเป็นจุดไฮไลท์ ที่เข้าเขาเรียกว่าเที่ยวนะคะ Olympic Park หรือว่าสนามกีฬาโอลิมปิกนี่เองค่ะ สวยมากมากนะคะ สวยจริงสวยจริงๆ เป็นไงบ้างคะเที่ยวชมฤดูใบไม้ร่วง นะ หวังว่าคงจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้นะคะ ในการชมเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ สวยมากๆนะ หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินกับการชมต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะในช่วงฤดูกาลนี้ นะเหมือนกับตัวเองมาเยี่ยมในสถานที่เลย นะเป็นความทรงจำ ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิง นะคะที่ได้จับมือกับชายหนุ่มเดินเข้าประตู วิวาห์พร้อมกันนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ